สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศวันนี้นะครับกำลังจะเดินทางไปทำบุญนะครับ ที่ วัด เขาชีจันทร์นะครับ แถวโซนพัทยา สำหรับบรรยากาศวันนี้กำลังจะเดินทางไปนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงเขาชีจันทร์เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปนะครับ วันนี้เรา บรรดา นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ทยอยกันมาเยอะเลยนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ ที่วัดเขาชีจันทร์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง จุด ด้านบนของ องค์พระพุทธรูปนะครับ ที่ ยิงเลเซอร์นะครับ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปนะครับไหว้สักการะนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ครับเดินเข้ามานะด้านในก็จะเป็น จุดทำบุญนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังทยอยเข้าไปในจุดทำบุญนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ สวยมากครับ องค์พระพุทธรูป สักการะ ไหว้สักการะ นะครับ เป็นตู้โชว์จำลองนะครับนะเป็น องค์จำลองนะครับที่ตู้โชว์นะครับ วัดเขาชีจันทร์ครับ นะวันนี้สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำบุญนะครับ ที่วัดเขาชีจันทร์สำหรับบล็อกนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่บล็อกหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย วัดเขาชีจันทร์